วันนี้ผมจะมารีวิวลูกฟุตบอลเกรด A ยี่ห้อ Adidas ลูกฟุตบอลเกรด A นะครับมันก็จะห่อในลักษณะแบบนี้นะครับผมแกะออกมานะครับเป็นแบบนี้นะครับ หนังของลูกฟุตบอลนะครับ ก็จะมีเป็นลักษณะที่มัน เป็นขรุขระเลยนะครับผิวขรุขระเลยนะครับผมซึ่งจะแตกต่างฟุตบอลปกตินะครับที่หนังเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเรียบๆไปเลยนะครับผม การเย็บก็เหมือนกันนะครับเขาเรียกว่าเป็น เหมือนจะเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับผมเห็นเป็นรอยเย็บนะครับผมอันนี้พูดถึงแค่วัสดุนะครับส่วนเตะเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเหมือนกันครับเตะได้เหมือนกันครับผมอย่างแรกนะก็คือการเดาะบอลนะครับผมครับ การเดาะบอลเนี่ยแน่นอนครับบอลที่ ใหม่เนี่ยตอนเดาะเนี่ยก็จะรู้สึกว่าลูกฟุตบอลเนี่ยค่อนข้างจะแน่นมากเลยนะครับตอนเดาะเนี่ยรู้เลยนะครับว่า น้ำหนักเนี่ยต้องดีแน่ๆนะครับ ผมถือว่าใช้ได้เลยครับดีเลยนะครับผมซึ่งแน่นอนครับถ้าเปรียบเทียบกับบอลธรรมดาเนี่ยก็เดาะได้เหมือนกันนะครับผมความรู้สึกก็เหมือนกันนะครับ แต่เพียงแต่ว่าน้ำหนักเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าน้ำหนักของลูกฟุตบอลเนี่ยความแน่นของลูกฟุตบอลเนี่ยลูกเกรด A เนี่ยมันจะแน่นกว่านะครับผม ก็คือเตะได้เหมือนกันนะครับบอลในระดับเกรด A เนี่ยก็จะรู้สึกมีความรู้สึกที่เตะแล้วบอลเนี่ยมันแน่นมากกว่าบอลธรรมดานะครับผม แปก็เมื่อกระแทกไปเนี่ยเราจะรู้สึกนะครับว่าลูกฟุตบอลเนี่ยตอนแปเนี่ยรู้สึกว่าบอลเนี่ยมันเบานะครับผม ยิ่งเป็นบอลใหม่จะรู้สึกเลยนะว่าบอลเนี่ยมันเบามากเลยนะครับ แต่ว่าในความเบาเนี่ยเราจะรู้สึกว่าตอนเราแปเนี่ย บอลเนี่ยมันแน่นนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับลูกฟุตบอลเกรดปกตินะครับ ตอนที่เราแปเนี่ยมันก็จะรู้สึกเบาเหมือนกันนะครับผมแต่ว่ามันจะไม่รู้สึกว่ามันแน่นนะครับ จับบอลให้กัน เป็นว่ามันก็จะรู้เลยนะครับว่าทำไมเนี่ยบอลเนี่ยถึงมีราคาที่แพงกว่านะครับ บอลเกรด A เนี่ยมันจะมีความแน่นมากกว่าทำให้ตอนเราเตะเนี่ยเรารู้สึกว่าบอลเนี่ยมันมีน้ำหนักมากกว่านะครับผมแต่จริงๆแล้วมันก็เตะได้เหมือนกันนะครับลูกบอลที่เบาเนี่ยก็สามารถเตะไปให้เข้าเป้าหมายเช่นกันนะครับ เลี้ยงลูกบอลตัวนี้เนี่ยแล้วรู้สึกว่าลูกฟุตบอลเนี่ยมันกลิ้งไปกับพื้นได้ดีนะครับผมกลิ้งไปกับพื้นได้เร็ว แล้วก็มันมีความรู้สึกว่าบอลเนี่ยมันเบานะทำให้เราตอนเราเคลื่อนบอลมันไปกับตัวเราเร็วมากเลยนะครับผมที่เลี้ยงเนี่ยด้วยผิวของลูกฟุตบอลเนี่ย ตอนที่มันไถไปกับพื้นหญ้าเนี่ยลูกฟุตบอลธรรมดาเนี่ยมันก็จะไถไปในลักษณะธรรมดานะครับแต่ว่าลูกฟุตบอลเนี่ยตอนที่มันไถไปกับพื้นหญ้าเหมือนกับมันจะเกาะพื้นหญ้ามากขึ้นนะครับมันจะเกาะพื้นหญ้ามากกว่าบอลลูกธรรมดานะครับทำให้ตอนที่เราเลี้ยงบอลเนี่ยเรารู้สึกว่าบอลเนี่ยมันทั้งติดเท้าแล้วก็มันทั้งติดกับหญ้าด้วยนะครับผมเนี่ยครับสังเกตว่าตอนเราแตะเนี่ยแน่นอนด้วยพื้นหนังมันเป็นในลักษณะเป็นตะขานะครับทำให้ตอนเราแตะเนี่ยมันบอลเนี่ยมันจะติดเท้าเราด้วยนะครับผม เกรดเอนะตอนมันดูดเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าบอลเนี่ยมันติดเท้านะครับผมเพราะด้วยความที่มันเนี่ยมีรอย เหมือนเป็นรอยขาเนี่ยนะครับทำให้ตอนดูดเนี่ยมันรู้สึกว่ามัน บอลเนี่ยมัน สัมผัสกับเท้าแล้วมันติดเท้า ได้ดีกว่านะครับผมแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยผมว่ามันก็คล้ายๆกันนะครับสามารถฝึกซ้อมได้เหมือนกันนะครับผม เนี่ยมันก็จะมีความพุ่งนะครับแล้วก็เหมือนกับว่ามันเนี่ยคล้ายๆว่าเราจะควบคุมทิศทางได้ดีกว่าลูกฟุตบอลเกรดธรรมดานะครับผมเป็นการรีวิวสั้นๆนะครับผมครั้งหน้าจะแนะนำอะไรกันอีกโปรดติดตามนะครับ